คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับช่องของลุงเหมือนเดิมนะมาลุงจะมาเล่น Rio Fantasia หน่อยแล้วกันมันอ่านว่า C หรือเซียวะบางคนก็อ่านว่าแฟนตาซีอ่านแฟนตาเซียช่างเหอะไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือจะรอดไม่รอดนะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ มาถึงแม่งก็เต้นดึกดักดึกดักเลยนะโอเค ทุนมองกลมๆ 5,300 บาทเป็นเกมสายซื้อแบบนี้ ขอละลายกับเบ็ด200ออกไปก่อน เบ็ด100ออกไป โอเค กลมๆกันที่ทุน 5,000 บาทก่อนแล้วกันนะแล้วมาไล่เบ็ดกันนะไล่เบ็ดไล่เบ็ดเผื่อบางคนยังไม่รู้นะไล่เบ็ดในที่นี้คือเราจะเล่น เบ็ดจากเบ็ดต่ำก่อนนะต่ำในที่นี้คือเอาแบบพอประมาณกับทุนน่ะ ซึ่งลุงมองว่า30 50แล้วก็100นี่แหละกำลังดี กับทุน 5,000 นะแต่100จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อ จบเบ็ด50ก่อนแล้วค่อยมาดูกันนะว่าผลประกอบการจาก 5,000 เป็นยังไงนะ ตะกี้300ที่ลุงสลายไปอ่ะลุงแค่อยากจะดูว่า เวลามันจ่ายกลมๆ 5,000 อ่ะบวกลบมันดูง่ายกว่า 5,300 ไง ใครจะเริ่มไล่ตั้งแต่ 5,300 เลยก็ได้นะ ลุงกะว่าฟุกติดเบ็ด200มาสักนิดสักหน่อยนะเมื่อกี้ไม่ฟุกเลยเหี้ยแป๊บเดียวหายหมด มาแล้วจ้าแถวกลางกีตาร์เบาๆคูณ2 60ลักษณะเด่นของเกมนี้ถ้าวายมาแถวกลางจะได้คูณ2อัตโนมัติ ส่วนข้างในนู่นไปสุ่มคูณกัน ให้มันเข้าก่อนเถอะ ตึ๊ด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 เพลงมันเกมนี้ลุงชอบนะ เลยชอบแวบมาเล่นช่วงบ่ายเพราะมันไม่ง่วง ถ้าช่วงบ่ายเล่นเกมง่วงๆก็ยิ่งไม่ใจคลิปหายอ่ะมาลุ้นครั้งแรกเข้าไหมยังไม่เข้า ประมาณนี้แหละไปลุ้นคำนวณแล้วก็ลุ้นตัวคูณ ได้เท่าไหร่เอาไป โย่ ไปเบ็ด50ต่อเลย30หมุนเหมือนกันจ้ะ หายไป800จากเบ็ด30 1,500ถือว่า เกินครึ่งถือว่าอัตราการจ่ายไม่ค่อยดีนะถ้ามองจากสายตาตอนนี้30เบาๆมีวายมาเชื่อมไปกันต่อ20เบากว่าอีก เกมนี้ที่คนไม่ค่อยเล่นเพราะมันไม่มีดอกใหญ่ดอกอัศจรรย์ดอกมหัศจรรย์นะเพราะคูณ2เต็มที่ก็ได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเพชรอะไรพวกนี้มันฟิกตายตัวอยู่แล้วไงแต่ถ้าพวกแปะพวกพินาต้ามันมีสุ่มคูณเยอะเว้ยอันนั้นคือโอกาสที่จะทะลุมีเยอะส่วนเรารอบ2ยังไม่ติด แม่แถวซ้ายแถวขวาสุดไม่มีเมื่อกี้วายกับอัญมณีอันใหญ่สวยใช่ไหม280ยังไม่ติดอีก13หมุนหากันต่อ ปั่นมาเกือบจะ60หมุนแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เข้าข้างในสักรอบ แต่ตราบใดที่ยังไม่เกิน 4,000 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าลุ้นจ้ะ เพราะการไล่เบ็ดนะเบ็ดที่3มักจะมีของดีของตื่นเต้นประจำแต่ก็ไม่ได้มาดีตื่นเต้นทุกครั้งนะลองดูว่ารอบนี้เบ็ดครั้งที่3จะมาดีสักอย่างไหมนะ100นะ100นะเล่นได้เล่นได้ 4,500 ไม่ต่ำกว่า 4,000 เล่นไปเหอะเบ็ด130หมุน ดีดีไม่ดีเราอาจจะจบกันตรงเบ็ด130หมุนนี่แหละไป กระโดดเยอะเลยคราวนี้30หมุนไปลุ้นกัน สักไม้ลูกคูณ2มาเหอะ จะเข้าข้างในก็ไม่ติดนะ แต่ตอนนี้ต้องมาก่อนเว้ย ต้องมาสักอย่างก่อนอย่าต่ำกว่า 3,000 ไปเดี๋ยวยาก โอ้โห พระเจ้า คำนวณไปไหนก่อน40 บาทถูกสุดเลยมั้ง ลุ้นเข้าเว้ย ติดแล้วแหละ กว่าจะติดคูณมาก่อนคูณ15เอาแม่ไม่ติดคูณ10ไม่ติด คูณ5ติดแล้วแหละเอ้ยยังไม่ติดอีกคูณ10สักชุดยังไม่ติดคูณ20มาเฮ้ยเบาๆมาอีก 1,200 เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกได้รอบเดียวเหรอวะ เยี่ยหมดคำนวณแค่รอบเดียวว่ะ ไม่ทันมันเลยอ่ะคูณ2มาบาปเข้าไป120นี่คือไล่เบ็ดเบ็ดนี้ชอบมีอะไรแปลกๆประจำแหละ อย่าเพิ่งเงียบเดี๋ยวอย่าเพิ่งเงียบมาอีกรอบดิ ตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ แม่งคูณ2เบาอีกโอ้โห240อ่ะติดใจติดใจเบ็ดร้อยขออีกดอกหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เอ้ยลุ้นอีกทีเว้ย เข้าไปลูกเข้าไปลูกแม่ยังไม่เข้า กูหวังรางวัลก้อนโตสักดอกหนึ่งแบบให้สบายใจก่อนนี้ ตอนนี้เงียบกึ๊บ 2,000 แล้ว 1,000 แล้ว ปั๊บคูณ2ติดมา2ทางโอ้โหได้200ไม่มีเพชรสักเม็ดเลยเว้ย ขอเพชรสักเม็ดดิโอ้โหเกือบจะสวยแม่งแต่ยังไม่ติดอีกดูดิดูดิ ลงมาตำแหน่งเหมือนจะสวยเหมือนจะสวยหลายครั้งนะแต่ยังไม่ได้ไว้10หมุนสุดท้าย มาแล้วดอกนี้แม่ยังเบาอยู่ ไม่มันเลยไม่มันเลยไม่มีดอกใหญ่ให้เลยอ่ะ มาแล้วดอกใหญ่คูณ2โอ้โหไอ้เหี้ยตัวนี้เปลี่ยนไว้ทำไมอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้กำลังดีเลยเปลี่ยนของกูเฉย ปั๊บ ลุ้นข้างในดีกว่าคูณ5ไม่เอา คูณ10ไม่เอาก่อน คูณ10ยังไม่เอาก่อนโอ้โหเบาอีกแล้ว400รอบเดียวเอง โอ้ยได้เยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ มันไม่พอละดี ได้มาชุดนี้ดีหน่อย 1,000 บาทมันไม่พอแต่ตอนนี้มันพอแหละ30หมุนพอละพอละ ดีว่าไม้สุดท้ายแถมมาให้ ปั๊บไม่ติด อีกรอบอีกรอบอีกรอบถ้าเข้าข้างในคงแตกแล้วล่ะ ปัญหาคือมันจะเข้าได้ไหมล่ะ ยัง คูณ2มาแม่ติดกองมาเบาๆอีก120 300แน่กีตาร์คูณ2มา400ใส่มานิดๆหน่อยๆนับหมด เขียว200วันอะไรวันนี้จับอะไรก็ไม่ชนะนี่ มีบ้างไหมพวกเราแบบทั้งวันจับอะไรก็ไม่ได้ก็ไม่โดนนะ วันนี้ลุงเหมือนจะมาเลยเว้ย เอ้ยหัวจะปวดดูจ่ายดิแต่ละตัว โอ้โหเพชรมีตั้งเยอะมึงไม่ให้กูมั่งวะ 30หมุนก็ไม่รู้จะพอไหมเบ็ด50 30หมุนใช้1,500นะแต่มีเหลืออยู่ประมาณ700อ่ะคูณ2ไอ้กีตาร์เบาอีก50 100ไม่พอ ครบ30หมุนก็เก่งนะชุดนี้ 5,000อีกโอ้โหวันนี้จับอะไรก็ไม่ชนะ หัวจะปวด หัวจะปวดลงมาต่อดูที่ว่าจะมีช่วงท้ายจะมีดอกพริกนรกมหัศจรรย์กลับมามั่งได้ไหมหลายคนคงเคยเจอนะดอกพริกกลับมาได้ แบบเอ้ยมึงมาได้ไงวะอยู่ดีๆก็แตกแต่ตอนนี้ลุงดูแล้วน่าจะไม่รอด159อีก3ครั้งไอ้ลุ้นอีกครั้งนึงเข้าก่อนดิ ไปยังไม่ติดอีกโอ้โหได้แค่เสียวมึงดูดิ แอง60แทนที่จะเข้าไปถึงแตกๆให้จบซะข้างใน เรียบร้อยสุดท้าย พักก่อนเลยวันนี้พักก่อนเลยไม่ตรงไม่ไปมันแล้วเอาเป็นว่าลักษณะตัวเกมแม่งดอกมหัศจรรย์ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วดันไม่ใจคลิปหายการบันเทิงเท่านั้นนะอ่ะมาแล้วก็กดติดตามให้หน่อยส่วนจะเล่นต่อหรือว่าจะหยุดเดี๋ยวไปตามดูแล้วกันนะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย